โย่โย่ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอฟ้ากับพี่เอกอีกแล้วนะคะ ในรายการตามรอยธรรม EP 3 แหม แป๊บๆก็ EP 3 แล้วเนาะ ไวเหมือนติดจรวดเลย พี่เอกรู้ป่ะ มีคนบอกว่าฟ้ากับพี่เอกเนี่ยเหมือนกับคู่หูดูโอสายธรรมะ แต่หน้าตาเราออกจะไปทางสายเกาหลีมากกว่านะคะพี่เอกว่าป่ะ ฮิว
<laughs> น้องฟ้า ไปทางสายเกาหลีคงต้องถามคนดูแล้วล่ะครับ ว่าเขาจะอินหรือเปล่า
ก็คนมันหล่อสวยอะเนาะ ไม่เป็นไรค่ะพี่เอก ก่อนเราจะไปลุยธรรมะเด็ดๆ วันนี้ ฟ้าขอชวนทุกคนที่เข้ามาดูช่องไปอ่านมาใหม่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะ พร้อมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราตั้งใจทำมาให้ฟังกันแบบสบายๆ เข้าใจง่ายๆ ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อจากหนังสือพุทธวจนะ ฉบับตามรอยธรรม หน้า 59 ถึง 93 เลยนะ พี่เอกพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมมากน้องฟ้า วันเนี้ยมีเรื่องน่าสนใจเพียบเลยนะ ทั้งเรื่องที่พระพุทธเจ้าเป็นพี่เลี้ยง ไปจนถึงเรื่องฆ่าคนเลยนะ แต่เป็นฆ่าแบบไหนต้องฟังให้ดีเลย
26 ทรงเป็นพี่เลี้ยงให้แก่สาวกชั่วระยะจำเป็น พี่เอกคะ ในหน้า 59 มีเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านเปรียบตัวเองเป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กที่คอยดูแลใกล้ชิดเลยอะแล้วพอเด็กโตขึ้นก็ปล่อยให้ดูแลตัวเองได้ ทำไมท่านเปรียบเทียบแบบนี้คะ ฟังดูอบอุ่นจังเลย เหมือนพี่เลี้ยงที่คอยป้อนข้าวป้อนน้ำเนอะ
อุปมานี้โคตรน่ารักเลยน้องฟ้า มันแสดงถึงความเมตตาของพระองค์มากๆ เลยนะ คือท่านเปรียบเทียบว่า ตราบใดที่สาวกยังไม่แข็งแรงพอ ยังไม่ทำกิจที่ควรทำด้วยศรัทธา ความละอายชั่วกลัวบาป ความเพียรและปัญญาอย่างเต็มที่ ท่านก็จะยังคงตามดูแล คอยเตือน คอยแนะนำ เหมือนพี่เลี้ยงที่ต้องคอยดูเด็กเล็ก ๆ ไม่ให้เผลอทำอะไรใส่ปากตัวเองอะ
อ๋อ เหมือนพ่อแม่ที่คอยประคบประหงมลูกเล็ก ๆ เลยเนอะ แล้วถ้าเราโตแล้วล่ะคะ พี่เลี้ยงก็ไปพักผ่อนได้เลยใช่ไหมคะ
นั่นแหละ พอสาวกเก่งขึ้น มีกำลังใจ มีปัญญา ทำกิจที่ควรทำได้แล้วเนี่ย พระองค์ก็จะวางมือ ไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไชอะไรแล้ว เพราะท่านมั่นใจแล้วไงว่า บัดนี้ภิกษุนี้คุ้มครองตนเองได้แล้ว ไม่อาจจะประพฤติละหลวมอีกต่อไปแล้ว คือไว้ใจแล้วว่าเราดูแลตัวเองได้แล้ว ไม่ประมาทแล้ว นี่นา ไม่ต้องมาคอยเช็ดน้ำมูกให้แล้วไง
27 ทรงฆ่าผู้ที่ไม่รับการฝึก น้องฟ้าคะ ในหน้า 61 มีเรื่องที่คนถามเกสิผู้ฝึกม้าว่า ถ้าม้าไม่ยอมฝึกจะทำไง เกสิตอบว่าฆ่าทิ้ง แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าท่านก็ฆ่าคนที่ไม่ยอมฝึกเหมือนกัน โห ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะคะ ฆ่าของพระองค์คืออะไรกันแน่ ฆ่าแกงเหมือนหนังบู๊เลยหรือเปล่า
ฮ่าฮ่าฮ่ามันฟังดูพีคนะน้องฟ้า แต่จริงๆ แล้วมันคือความเมตตาที่ยิ่งใหญ่มากๆ เลยนะ การฆ่าของพระพุทธเจ้าน่ะไม่ได้หมายถึงการปลิดชีพใครเลย แต่หมายถึงการไม่ถือว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ควรจะว่ากล่าวสั่งสอนอีกต่อไป
อ้าว คือตัดขาดเลยเหรอคะ ไม่สนใจแล้วงี้ เหมือนเราตัดเพื่อนที่ชอบเบี้ยวหนี้เลยอะไรแบบนี้
ก็ประมาณนั้นแหละครับ ท่านเปรียบเทียบว่าถ้าคนคนนั้นไม่ยอมรับการฝึก ไม่ว่าจะสอนดีๆ ดุบ้าง หรือผสมกันแล้วก็ยังดื้อ พระองค์และเพื่อนๆที่ปฏิบัติธรรมด้วยกัน ก็จะไม่เสียเวลาไปกับคนนั้นอีกต่อไป คือถือว่าเขาไม่พร้อมที่จะรับคำสอนแล้วไง เพราะถ้าสอนไปก็เหมือนเทน้ำรดตออะน้องฟ้า มันไม่เกิดประโยชน์
28 ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ในหน้า 65 มีคนถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมสาวกบางคนถึงบรรลุนิพพานได้ แต่บางคนก็ไม่ได้ ทั้งๆ ที่ท่านก็สอนเหมือนกันทุกองค์เลย พระองค์ตอบว่าไงคะ สงสัยว่าท่านมีเคล็ดลับอะไรซ่อนไว้หรือเปล่า
<laughs> ไม่มี ไม่มีเคล็ดลับเลยครับน้องฟ้า คำตอบของท่านคืออุปมาที่คมคายมากๆ เลยนะ ท่านยกตัวอย่างเหมือนคนที่จะไปเมืองราชคฤห์แล้วมาถามทางจากคนที่รู้ทาง พระองค์ก็เปรียบตัวเองเป็นแค่ผู้บอกทางเท่านั้นเอง
อ๋อ คือท่านชี้ทางให้แล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่เราจะเดินไปเองหรือเปล่าว่างั้น เหมือนเปิด Google Map ให้แล้ว จะขับตามหรือไม่ขับก็แล้วแต่เลย
ถูกต้องเลยครับน้องฟ้า พระองค์ย้ำเลยนะว่า เราเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น คือนิพพานก็ยังอยู่ หนทางก็ยังอยู่ พระองค์ก็ยังอยู่และชี้ทางให้ แต่การที่จะเดินไปถึงหรือไม่ถึงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วล่ะ เพราะแต่ละคนมีความเพียร ความตั้งใจไม่เท่ากันไง
29 ท่อนไม้ที่ลอยออกไปได้ถึงทะเล ในหน้า 68 พระพุทธเจ้าท่านเล่าเรื่องท่อนไม้ที่ลอยตามแม่น้ำคงคาไปสู่ทะเลได้ ถ้ามันไม่ติดขัดอะไรกลางทาง แล้วท่านก็เปรียบเทียบกับพวกเราด้วย มันหมายถึงอะไรคะพี่เอก คือเราต้องเป็นไม้ซุงล่องลอยไปเรื่อยๆ ใช่เปล่าคะ
<laughs> ไม่ใช่แค่ไม้ซุงธรรมดานะน้องฟ้า อุปมานี้คือสอนเรื่องการไม่ยึดติดอะไรเลยครับ พระองค์เปรียบเทียบว่าถ้าเราไม่ติดในสิ่งต่างๆ ทั้งฝั่งในอายตนะภายใน 6 เช่น ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ฝั่งนอกอายตนะภายนอก 6 เช่น รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสทางกาย รู้สัมผัสทางใจ ความเพลิน ความสำคัญว่าเราเป็นอะไร การติดคน การติดอนุมัน กามคุณห้า และความเน่าเสียภายใน คือความไม่ดีในใจเรา ถ้าเราไม่ติดสิ่งเหล่านี้ เราก็จะลอยลิ่วไปสู่นิพพานได้เลย
โอ้โห ฟังดูต้องปล่อยวางเยอะมากเลยนะคะ เหมือนต้องทิ้งทุกสิ่งอย่างนี้
ก็ใช่ไงครับน้องฟ้า ท่านต้องการให้เราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คืออุปสรรคในการเดินทางสู่การพ้นทุกข์ ถ้าเราปล่อยวางได้หมด ก็เหมือนท่อนไม้ที่ไม่มีอะไรขวางทาง ก็ไปถึงทะเลหรือว่านิพพานได้สบายๆ เลย
ตอนที่ 30 กระดองของบรรพชิต ในหน้า 72 มีเรื่องเต่ากับหมาจิ้งจอกค่ะ เต่ามันหดอวัยวะเข้ากระดอง หมาจิ้งจอกเลยอดกิน แล้วพระพุทธองค์ก็เอามาเปรียบเทียบกับพวกเราด้วย มันหมายถึงอะไรคะ คือเราต้องเป็นเต่าหัวหดเหรอคะพี่เอก
โห ไม่ถึงกับต้องหัวหดขนาดนั้นครับน้องฟ้า อันนี้คือสอนเรื่องการระวังตัวระวังใจครับ พระองค์เปรียบเทียบว่ามารหรือว่ากิเลสก็เหมือนหมาจิ้งจอกที่คอยจ้องจะเล่นงานเราผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์ ปล่อยใจไปตามอารมณ์ เราก็จะเหมือนเต่าที่โผล่อวัยวะออกมาให้หมาจิ้งจอกกัดกิน
แล้วเราจะทำตัวเหมือนเต่าที่อยู่ในกระดองได้ยังไงคะ
พระองค์สอนให้เราคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย คือเวลามีอะไรมากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ให้เรามีสติไว้ อย่าไปหลงเพลินหรือโกรธเคืองกับมัน เพราะถ้าเราเผลอเมื่อไหร่ กิเลสก็จะไหลเข้ามาเลยนะ
ตอนที่ 31 ผู้มีหลักเสาเขื่อน ในหน้า 75 มีเรื่องสัตว์ 6 ชนิดที่ถูกผูกไว้กับเสาเขื่อนค่ะ แล้วพระพุทธองค์ก็บอกว่าเสาเขื่อนเนี่ยคือกายคตาสติ มันคืออะไรอะพี่เอก เหมือนคุมสัตว์ประหลาด 6 ตัวไว้เลยอย่างนี้เหรอ
ก็ประมาณนั้นเลยครับน้องฟ้า อุปมานี้สอนเรื่องการมีสติอยู่กับตัวครับ สัตว์ 6 ชนิดก็เปรียบเสมือนอายตนะ 6 ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่มักจะดึงเราไปนู่นไปนี่ ไปหาสิ่งที่ชอบบ้าง ไม่ชอบบ้าง ถ้าเราไม่มีสติ เราก็จะถูกอายตนะพวกนี้ลากไปมาเหมือนสัตว์ที่ถูกผูก
แล้วกายคตาสติคืออะไรคะ
กายคตาสติก็คือการมีสติอยู่กับร่างกายของเราเองนี่แหละครับน้องฟ้า รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออก รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของร่างกาย พอเรามีสติอยู่กับกายเนี่ย เราก็จะเหมือนมีเสาหลักที่แข็งแรงมาผูกสัตว์ทั้ง 6 ตัวนี้ไว้ทำให้พวกมันไม่สามารถดึงเราไปทางไหนได้ง่าย ๆ เลย
ตอนที่ 32 วิหารธรรมที่ทรงอยู่มากที่สุดก่อนตรัสรู้ ในหน้า 79 พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ก่อนที่ท่านจะตรัสรู้เนี่ย ท่านใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับอานาปานสติสมาธิ คืออะไรคะพี่เอก ต้องฝึกกำลังภายในอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
โห ไม่ถึงกับกำลังภายในขั้นเซียนหรอกครับน้องฟ้า อานาปานสติสมาธิคือการฝึกสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกครับ ท่านบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะทำให้ทั้งร่างกายและจิตใจเราสงบ ไม่วอกแวก ไม่หวั่นไหว และที่สำคัญคือทำให้จิตเราหลุดพ้นจากกิเลสได้ด้วยนะ
อ๋อ การกำหนดลมหายใจที่เราคุ้นเคยกันนี่เอง เหมือนเราหายใจเข้าออกอยู่แล้ว แค่ใส่ใจมันมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ไม่ใช่แค่หายใจธรรมดานะ แต่ต้องมีสติรู้ทุกขณะที่ลมหายใจเข้าออกเลยนะ รู้ว่าหายใจยาว หายใจสั้น รู้สึกถึงลมหายใจที่ผ่านร่างกายเราเนี่ยแหละ ยิ่งทำมากเท่าไหร่ จิตก็จะยิ่งสงบและเห็นความจริงมากขึ้นครับ
ตอนที่ 33 วิหารธรรมที่ทรงอยู่มากตลอดพรรษา และทรงสรรเสริญมาก ในหน้า 85 พระพุทธเจ้า ท่านบอกอีกว่า ถ้าใครมาถามว่าท่านจำพรรษาส่วนใหญ่ด้วยวิหารธรรมไหน ให้ตอบว่า อานาปานสติสมาธิ แล้วท่านก็ชมสมาธินี้มากเลย ทำไมคะพี่เอก นี่ถ้ามีรางวัลออสการ์สาขาวิชาสมาธิ อานาปานสติคงได้ไปแล้วใช่ปะ
ก็คงเป็นอย่างนั้นเลยครับน้องฟ้า เพราะอานาปานสติสมาธิเนี่ยเป็นวิธีปฏิบัติที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆครับ ท่านยกย่องเลยนะว่าเป็นอริยวิหาร คือที่อยู่ของพระอริยะ พรหมวิหาร คือที่อยู่ของพรหม ตถาคตวิหาร คือที่อยู่ของพระพุทธเจ้า คือเป็นวิธีปฏิบัติที่ใช้ได้จริง และได้ผลจริงสำหรับทุกคนเลยครับ
แล้วมันช่วยอะไรเราได้บ้างคะ
สำหรับคนที่ยังอยู่ในระหว่างฝึกฝนเนี่ย อานาปานสติสมาธิจะช่วยให้กิเลสค่อยๆ หมดไปครับน้องฟ้า ส่วนพระอรหันต์ที่บรรลุแล้วเนี่ย ก็ยังใช้เพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบัน และมีสติรู้ตัวอยู่เสมอด้วยนะ
ตอนที่ 36 ผู้ไม่ประมาทในความตายแท้จริง ในหน้า 87 พระพุทธเจ้าท่านพูดถึงมรณสติ คือการระลึกถึงความตาย แล้วท่านก็บอกว่า คนที่ระลึกถึงความตายแบบชั่วขณะหายใจเข้าแล้วหายใจออกเนี่ยแหละ ถึงจะเรียกว่าไม่ประมาทจริง ๆ ทำไมต้องละเอียดถึงขนาดนั้นนะคะพี่เอก คือต้องระลึกถึงขนาดว่า ถ้าฉันหายใจเข้าแล้วไม่ออก อย่างนี้เลยเหรอคะ
ก็ประมาณนั้นเลยครับน้องฟ้า เพราะชีวิตมันสั้นและไม่แน่นอนมากๆเลยครับ พระองค์ต้องการให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ให้เราตระหนักอยู่เสมอว่าเราอาจจะตายได้ทุกเมื่อ ทุกวินาทีเลยนะ แม้แต่ในขณะที่หายใจเข้าแล้วหายใจออกเนี่ยแหละครับ
ฟังดูน่ากลัวนะคะพี่เอก
ไม่ใช่อยากให้กลัวนะน้องฟ้า แต่ให้มีสติต่างหาก ให้เราใช้ชีวิตทุกขณะอย่างมีคุณค่า ไม่ปล่อยเวลาให้เสียไปเปล่า ให้เราเร่งปฏิบัติธรรมเพื่อกำจัดกิเลส เพราะเราไม่รู้เลยว่าจะมีโอกาสได้หายใจออกอีกกี่ครั้งไงครับ
ตอนที่ 35 ทางรอดสำหรับภิกษุไข้ ในหน้า 89 พระพุทธองค์ตรัสถึงธรรม5อย่างที่ภิกษุที่ป่วยและกำลังไม่ค่อยมี ถ้าไม่ละจากธรรมเหล่านี้ก็จะบรรลุธรรมได้ในที่สุดเลยธรรม5อย่างนั้นคืออะไรคะพี่เอก เหมือนสูตรลัดสำหรับคนป่วยเลยนะเนี่ย
ก็เรียกว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วกันครับทำให้อย่างนั้นคือ เป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่งามในกายอยู่เป็นประจำ พิจารณาร่างกายเรานี่แหละ ว่ามันไม่สวยไม่สะอาด ไม่ใช่ของที่น่าหลงใหลเลย เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความเป็นปฏิกูลในอาหารอยู่เป็นประจำ พิจารณาอาหารที่เรากินว่ามันก็คือของสกปรก กินเข้าไปแล้วก็เป็นของสกปรก เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่น่ายินดีในโลกทั้งปวงอยู่เป็นประจำ พิจารณาว่าโลกนี้จริง ๆ แล้ว ไม่มีอะไรน่าเพลินหรือน่าติดใจเลย เป็นผู้ที่มีการกำหนดหมายความไม่เที่ยงในสังขารทั้งปวงอยู่เป็นประจำ พิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ มันไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีสติอันตนเข้าไปตั้งไว้ดีในกาย แล้วเห็นการเกิดดับในภายใน มีสติอยู่กับร่างกายเราตลอด และเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปของจิตใจเราตลอดเลยครับ
ทำไมต้องพิจารณาแบบนี้ด้วยคะ
เพราะธรรมเหล่านี้จะช่วยให้จิตเราคลายความยึดติดความหลงผิดในโลกครับน้องฟ้า พอจิตเราไม่ยึดติดมันก็จะสงบ และจะเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้นทำให้เข้าถึงธรรมได้เร็วขึ้นไงครับ
ตอนที่ 36 เมื่อเธอไม่มี ในหน้า 91 พระพุทธเจ้าท่านตรัสกับพาหิยะว่า เมื่อใดเธอเห็นรูปแล้วสักว่าเห็น ได้ยินเสียงแล้วก็สักว่าฟัง แล้วบอกว่า เมื่อนั้นเธอจักไม่มี มันหมายถึงยังไงคะพี่เอก คือถ้าเราไม่สนใจอะไรเลย เราก็จะหายไปเลยอย่างนี้เหรอคะ
<laughs> ไม่ถึงกับหายตัวได้หรอกครับน้องฟ้า อันนี้คือหลักการวางเฉย ไม่ยึดติดในตัวตนครับ ท่านสอนว่าเวลาเราเห็นอะไร ได้ยินอะไร ได้กลิ่น ได้รส ได้สัมผัส หรือคิดอะไรเนี่ย ให้เราสักแต่ว่ารู้แค่นั้น อย่าไปปรุงแต่ง อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ว่านี่คือฉัน นี่คือของฉัน หรือว่านี่คือตัวฉัน
เหมือนแค่รับรู้ข้อมูลผ่านไปเฉยๆ ไม่ต้องไปคิดต่อยอด เหมือนกดไลค์โพสต์แล้วเลื่อนผ่านเลยอย่างนี้
ใช่เลยครับน้องฟ้า ถ้าเราทำได้แบบนี้เนี่ย เธอก็คือตัวตนที่ไปยึดมั่นถือมั่นก็จะหายไปครับ พอไม่มีตัวตนที่ยึดติดเนี่ย เราก็จะไม่ปรากฏในโลกนี้ ไม่ปรากฏในโลกอื่น และนั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์
ตอนที่ 37 ความดับทุกข์มี เพราะความดับไม่เหลือของความเพลิน ในหน้า 92 พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ความดับทุกข์มีได้ เพราะความดับไม่เหลือของความเพลิน ทำไมความเพลินถึงเป็นต้นเหตุของทุกข์คะพี่เอก ก็ความเพลินมันฟินจะตายไป
นั่นสิครับ ใครๆก็ชอบความเพลิน แต่นันทิคือความเพลิน ความยินดี ความพอใจในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และกินคิดต่างๆ ที่เราเจอในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ พระองค์สอนว่าเวลาเราเพลินในสิ่งเหล่านี้มากๆ เราก็จะไปยึดติดกับมัน และเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไปไม่เป็นไปตามที่เราอยากให้เป็นเนี่ย เราก็จะเป็นทุกข์ทันทีเลย
ก็คือถ้าไม่เพลินก็จะไม่ทุกข์ใช่ไหมคะ เหมือนเราไม่หวังอะไรมากก็จะไม่ผิดหวังอย่างนี้
ถูกต้องครับ ถ้าเราไม่เพลิน ไม่ยกย่องสรรเสริญ ไม่เมามัวอยู่กับอารมณ์หรือสิ่งเหล่านั้น นันทิก็จะดับลงไปเอง และเมื่อนันทิดับ ทุกข์ก็จะดับตามไปเลยด้วย นี่คือหลักการง่ายๆ แต่จริงแท้เลยนะ
ตอนที่ 38 อาการดับแห่งตัณหาในนามแห่งนันทิ ซึ่งมันเชื่อมโยงไปถึงการดับทุกข์ทั้งหมดเลยค่ะ มันเป็นกระบวนการยังไงคะพี่เอก เหมือนการปลดล็อก skill พิเศษเลยอย่างนี้
<laughs> ก็ประมาณนั้นเลยครับน้องฟ้า ท่านอธิบายว่า พอเราเห็นรูป ได้ยินเสียง ดมกลิ่น ลิ้มรส สัมผัส หรือคิดอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่ยินดี ไม่ยินร้าย ไม่ไปยึดติดในสิ่งเหล่านั้น และไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมามัวอยู่ในความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนี่ย นันทิก็คือความเพลินก็จะดับไป
แล้วพอนันทิดับ ทุกข์มันจะดับยังไงคะ
นี่แหละครับคือจุดสำคัญ ท่านตรัสเลยว่า เพราะความดับแห่งนันทิจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ คือมันเป็นกระบวนการที่เชื่อมโยงกันหมดเลยครับ พอต้นตอคือนันทิดับ ทุกอย่างก็ดับตามเป็นลูกโซ่เลย สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับน้องฟ้า
บทสรุป EP ที่ 3 โอ้โห วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะพี่เอก ทั้งเรื่องที่พระพุทธเจ้าเป็นพี่เลี้ยงดูแลเรา การฆ่าแบบไม่ทำร้ายใคร การที่ท่านเป็นแค่ผู้บอกทาง เราต้องเดินเอง การที่เราต้องไม่ติดอะไรเลยเหมือนท่อนไม้ การสำรวมอินทรีย์เหมือนเต่าเข้ากระดอง การมีสติในกาย การฝึกอานาปานสติ และการดับทุกข์ด้วยการดับความเพลิน ฟังแล้วรู้สึกอยากไปนั่งสมาธิเลยค่ะพี่เอก
ดีเลยครับน้องฟ้า คำสอนเหล่านี้ล้วนเป็นหนทางสู่การดับทุกข์ทั้งสิ้น หวังว่าเพื่อนๆ ทุกคนจะชอบและได้อะไรจาก EP 3 นี้ ไปพิจารณาและปฏิบัติเพื่อความสุขและความพ้นทุกข์กันนะครับ
แน่นอนค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากๆ เลยนะคะ ที่มาช่วยอธิบายธรรมะยากๆ ให้เป็นเรื่องง่ายๆ สนุกๆ เหมือนมานั่งคุยกันเลยค่ะ และขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่ติดตามชมช่องไปอ่านมาใหม่ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน